สวัสดีครับพี่น้องมาดูที่บัคมุตปืนคกขย่มราบตายเรียบ ทั้งหมด 15 นายนะพี่น้องทหารยูเครนเข้าใช้โดรนเข้าไปตรวจการ ปรากฏว่าเจอพวก วักเนอร์ทั้งหมด 15 ราย ตายเรียบ ก่อนที่จะสิ้นชีวิตนี้เขาใช้โดรนเข้าไปตรวจการปรากฏว่าเจอมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่พี่น้อง และก่อนที่จะวิ่งไปวิ่งมานะก็เจอโดรนเอาลูกระเบิดไปบอมนะจังหวะที่มันวิ่งพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใช้ปืนคกนะพี่น้องซัดเข้ามาแบบแม่นๆ คนที่ จับระดับหาพิกัดนี่ก็ถือว่าเป็นขั้นปรมาจารย์เลยนะพี่น้อง ขั้นปรมาจารย์เลยนะ รูปแบบปืนคกนะ ตั้งแบบไหนจะได้องศาเท่าไหร่ โคตรแม่นพี่น้อง ทั้งหมด 15 รายตายเรียบ ไม่เหลือเลย เป็นพื้นที่เดือดที่สุดก็คือ เมืองบักมุด ถ้ายูเครนรบเก่งขนาดนั้นทำไมถึงไม่ชนะสักที ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้พวกวักเนอร์รัสเซียมันมาเยอะ ส่วนตัวนี้ที่โดเนตพี่น้อง เป็นกองพลปืนใหญ่ ตรงนี้จุดนี้บริเวณนี้ใช้ปืนใหญ่ซัดเข้าไป ทั้งหมด 6 รายนะพี่น้องสังเกตตรงที่หน้า ตรงกลางหน้าจอ มันจะมี บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่นั่น แล้วก็มีพวก วักเนอร์วิ่งไปวิ่งมา วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ในนั้นแหละ สังเกตดีๆบ้านหลังกลางๆนะเห็นไหมวิ่งเข้ามานะ6 ราย ตัวนี้ก็ ปืนใหญ่พี่น้องไม่พลาดเลย พลาดได้ยังไงยูเครน จ้องตาเป็นมันอยู่ เมื่อไหร่มันจะรวมตัวกันสักทีทหารยูเครนก็บอก มึงรวมตัวกันเมื่อไหร่แล้วกูจะบึ้มมึงทันที รวมตัวก็บึ้มเลยสิพี่น้องสังเกตดู บ้านหลังตรงกลางนะพี่น้องให้สังเกตดูด้านซ้ายมันจะมีทหารวักเนอร์คนหนึ่งนะ เอา ด้านขวาวิ่งเข้ามา ให้ดูตรงศาสตร์สอนชี้นะพี่น้องมันจะมี นานๆเห็นไหมนะวิ่ง เข้ามานะ หลังจากรวมตัวกันเรียบร้อยแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ซัดเข้าไปนะพี่น้อง รูปแบบ มันต้องมีหาพิกัดนะพี่น้องตรวจลาดตระเวนที่แนวหน้าก็คือใช้โดรนนี่แหละไม่ได้ใช้มนุษย์นะใช้โดรนเข้ามาบินสำรวจเสร็จเลยนะพี่น้องนะตึมๆนะ ตายไหม ไม่รอด1 2 3 4 5 6 6 รายตายเรียบที่ดูเน็ต เดือดที่สุดพี่น้อง นั่นแหละคำถามเดิมๆซ้ำๆซากๆหลายคนบอกว่าอ้าวมาดูที่บักมุดก่อนพี่น้อง เมื่อ3 วันที่แล้วประธานาธิบดี ยูเครนนำรถถังT-64มาที่ บักมุด ฝั่งทิศตะวันออกของบักมุดพี่น้องไม่ได้มาตัวเปล่านะ มี กองพลประธานาธิบดีด้วยนะพี่น้องเนี่ย มาถึงประธานาธิบดีก็ จัดให้เลย T-64 พี่น้องซัดเข้าไปตึมๆอยู่ฝั่งโน้นนะ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออก ของบักมุด ถ้าเอาบักมุดตั้งไว้ตรงกลางก็ห่างจากบักมุดไปทางทิศตะวันออก4 กิโลเมตร พื้นที่ไม่ได้กว้างนะพี่น้อง โดยรอบผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ8 กิโลเมตรทิศเหนือ4 กิโลเมตรทิศตะวันออกคาดว่าน่าจะ4 กิโลเมตรทิศใต้ก็4 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่ยูเครนอยู่ตรงกลางนะพี่น้องส่วนทิศตะวันตกเป็นเมืองคายิปซา ก็เป็นฝั่งที่ทหารยูเครนเดินเข้าเดินออกได้อยู่ฝั่งทิศตะวันตก ยังสามารถนำกองกำลังเข้ามา ส่ง นำเสบียงมาส่งได้อยู่ทิศตะวันตก ส่วนที่ปะทะมันก็มี3ทิศทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกที่ซัดอยู่ตอนนี้เป็นทิศตะวันออก ปืน รถถังนี่แหละพี่น้อง T-64 นี่แหละซัดเข้าไป แบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจประธานาธิบดีเลยนะ ประธานาธิบดียูเครนมาถึงเนี่ยเชิญประธานาธิบดีมาดูเลย ตรงนี้น่าจะเป็นหน่วยตรวจการของโดรนนะพี่น้องเนี่ย คอยจับพิกัดแจ้งรถถังให้ทราบว่าซ้ายนะขวานะซ้ายนะขวานะ ขยับอีกนิดถอยอีกหน่อยก็นี่แหละพี่น้องต้องคอยแจ้ง ให้กับ ทีมรถถังเขารับทราบว่ามันถูกเป้าหมายหรือไม่ต้องอาศัยคนที่อยู่ข้างบนนะพี่น้องบนตึกนะ คอยรายงานสถานการณ์ ยังวนเวียนอยู่คำถามเดิมๆเนี่ยพี่น้องถ้าหากทหารยูเครนรบเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ชนะสักที ก็ตอบคำถามเดิมนั่นแหละพี่น้อง ไอ้พวกวักเนอร์มาเยอะ มันมาหลายจุดมันมาหลายที่ พูดง่ายๆยิงไปตรงไหนก็ถูกรัสเซียพี่น้องมันเยอะจัด แต่ว่ายูเครนเขาก็ต้องการ ทำให้มันมารวมตัวกันก่อนหลังจากรวมตัวกันเสร็จแล้วก็ซัดมันเข้าไปเลยอันนี้เป็นทีมงานปืนใหญ่นะพี่น้องยังไม่มั่นใจว่ามันรุ่นนี้มันรุ่นไหน ของทหารยูเครน ดูทหารยูเครนนั่งยิง ดูทหารยูเครนนั่งนะพี่น้องซัดปืนใหญ่แบบสบายอารมณ์เลย โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องสงครามเนี่ย ยังรบ แบบสบายอารมณ์เลยพี่น้องกระชากปืนใหญ่ตึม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  หลังจากที่ หลังจากที่เสียงปืนสงบนะพี่น้องก็ใช้โดรนเข้าไปตรวจการฝั่งทิศตะวันออกของเมืองบักมุด ปัจจุบันนี้เมืองบักมุดฝั่งทิศตะวันออกเป็นดาวอังคารไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเห็นเหตุการณ์แบบนี้มันสังเวชสลดใจนะพี่น้อง สังเวชสลดใจพี่น้องลองคิดดูว่าบ้านทั้งบ้านเมืองทั้งเมืองถูกถล่มขนาดนี้เป็นเพราะฝีมือของใคร เป็นเพราะฝีมือของผู้ชายที่ชื่อปูตินพี่น้อง ถือว่าเป็นคนก่ออาชญากรรมสงครามระดับโลกเลยนะพี่น้อง คุณปูตินถ้าสมมติว่าคุณชนะคุณจะเอาไปทำอะไร คุณลองเอาคำถามนี้ไปกระแทกใจคุณสักร้อยครั้งพันครั้งดูดิ ถ้าหากคุณรบชนะคุณจะได้อะไร คุณปูติน คุณได้ยินผมพูดไหม คุณลองเอาคำถามไปกระแทกใจคุณที่ว่าถ้ารบชนะคุณจะได้อะไร ไม่ว่าคุณจะรบแพ้หรือชนะศาลโลกก็ต้องนำตัวคุณมาพิจารณา ข้อหาอาชญากรสงครามอยู่ดีคลิปนี้สวัสดีครับ